นี่ครับ ป๋าชาญเจออะไรครับ ป๋าชาญเจออะไร นี่ครับ เป็นเครือแบบนี้ นี่ครับ เราเอาไปกินได้นะครับ นี่ครับ เป็นพืชเถาวัลย์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่กินได้นะครับ มีรสชาติเผ็ด
เผ็ด เผ็ด เค็ม เค็ม
รสชาติเผ็ด เราเอาไปใส่แกงใส่อะไรได้นะครับ นี่ครับ ดูลักษณะสะค้านนะครับ ภาษาไทย ภาษาเมือง ภาษาลัวะก็เรียก
ชิมเอาให้
เรียกสะค้านเหมือนกันครับ นี่กินได้ครับ นี่ครับ เวลาเรากินเราก็จะ นี่อันเล็กๆแบบนี้ นี่ครับ ป๋าชาญชิมให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พรานป่า พรานในตำนานของเรานะครับ รสชาติออกเผ็ด รสเผ็ดนะครับ เผ็ดเผ็ด เผ็ดร้อนครับ เอาไปใส่แกงใส่อะไรได้หมดครับ ส่วนมากเขาจะไปใส่แกงแค แกงหลายๆชนิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลุงหมวด